ยิ่งเลเซอร์บ่อยทำให้ผิวบางจริงหรือเปล่า แค่ไหนเรียกว่าบ่อยค่ะ อันนี้ต้องไปดูตาม cycle ของผิวนะคะ ผิวปกติเนี่ยถ้าเป็นผิวชั้นบน หรือผิวที่เราเรียกว่าผิวชั้นขี้ไคลเนี่ยใช้เวลา 2 อาทิตย์ในการผลัดเซลล์ออก แต่ถ้าเกิดว่าทั้งผิวชั้นบนเลยด้านบนนะคะ epidermis ทั้งหมดใช้เวลา 4 สัปดาห์โดยเฉลี่ย ซึ่งเลเซอร์แต่ละชนิดจะมีความเฉพาะเจาะจงกับปัญหาผิวที่ต้องการยิง ไม่สามารถจะมาใช้คำรวมๆว่าเลเซอร์อะไรก็ทำให้ผิวบาง ตามความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยมันหมายความว่าเลเซอร์ชนิดนั้นอาจจะไปทำให้ปราการผิวหายไปหรือบางลงหรือน้อยลงอย่างฉับพลัน ยกตัวอย่างเช่นเลเซอร์เม็ดสี เม็ดสีของคนเราไม่ได้มีแต่ข้อเสีย ไม่ได้ทำให้แค่หมองหรือดำ แต่เม็ดสีมีประโยชน์ในแง่ของการปกป้องแสง UV ที่จะทำร้ายผิวของเรา แต่ถ้าเราไปทำเลเซอร์บางชนิดที่มันมีฤทธิ์แรงมากๆ แล้วมันกำจัดเม็ดสีออกไปแบบปรึ๊บแน่นอนว่าปราการในการปกป้องแสง UV ของผิวมันหายไปแบบกระทันหันผิวก็ไม่มีตัวปกป้องแสงแดด ก็เป็นธรรมดาที่รู้สึกว่ามันจะผิว burn ผิวหมองคล้ำได้ง่ายขึ้น ดังนั้นต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าเรากำลังทำเลเซอร์ชนิดไหนอยู่ แก้ปัญหาอยู่ตรงไหน ที่สำคัญคุยกับคุณหมอให้เข้าใจค่ะ